สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง กำลังมองหารถมือสองอยู่ซึ่งเต็นท์รถโชคสุรพงษ์ได้นำรถเข้ามาใหม่ของเดือน ตุลาเมื่อนี้รู้สึกว่าสิเป็นวันที่วันที่เก้านะครับพี่น้องวันที่เก้าตุลาหกเจ็ดนะครับผม ใกล้สิออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วครับผมได้นำรถเข้ามาใหม่ใกล้สิตกแรงแล้วครับพี่น้อง ได้นำรถดีรถถึกเข้ามาให้พี่น้องได้เรียกซื้อเรียกหากันอีกแล้วครับผม ซึ่ง เอ่อเดือนสองเดือนผ่านมาเนี่ยได้ซื้อรถเข้ามาหลายคันอยู่ครับผม ให้พี่น้องได้เรียกซื้อเรียกหากันครับผมสำหรับรถคันนี้เป็น Hino เอฟ ซี เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงนะครับยาวห้าเมตรหกสิบนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา สำหรับรถคันนี้เป็นกระทะสิบเจ็ดนะครับผม ส่วน กระบะนี่เฮ็ดสีใหม่ให้อีกแล้วครับผมรถคันนี้คือ เฮ็ดสีใหม่มัดโตครับทั้งหัวทั้งกระบะบ่เฮ็ดแตะคาซี่ครับครับผมคาซี่บ่ได้เฮ็ดครับคาซี่เดิมจากโรงงานนะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา ซึ่งซึ่งเอ่อ คางนี่ครับผม คางนี่ครับจากพื้นเหยียบขึ้นไปหาทางทึ่ง สองเมตรครับผมคือขึ้นไหไหมครับ ข้องนี่ขึ้นไหไหมเป็นเหล็กไหมครับเป็นเป็นเหล็กเหล็กปลาปลาเกลียวเหลืองนะครับห้องบ่ได้ใส่เหล็กบางนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา รถคันนี้เป็นรถ เอฟ ซี เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อย จดทะเบียนปีห้าหก ยาวห้าเมตรหกสิบนะครับผมความกว้างของท้ายสองเมตรยี่สิบสี่ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาคือรถคันนี้ เอาใจสาย ปลาอ้อยปลามันนะครับเส้นทั้งนี้ครับฮอนโอ้ยแดดฮอนครับครับพี่น้อง แล้วเขามาไล่ได้โฮมครับมื่อนี้ ซึ่งทั้ง เต้นเฮ้าได้เพิ่มตรงให้ลูกค้านะครับผมตรงสี่คูณสี่ตรงหนาสี่คูณสี่ครับเพิ่มเข้าไปอีกห้าโตครับเพราะว่า อยากให้ลูกค้าเอาไป เอาไปบรรทุกหนักๆใส่เข้าไปครับรถคันนี้ผมเป็นตรงไม่จิกนะครับไม่จิกสมัยเก่าด้วยซ้ำครับ นี่ที่ใส่ไม่ใส่เข้าไปให้หาโตครับ ใส่ซ้อนก็ให้ไปเลยครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา สำหรับท่านใดสิเอาไปแบกมั่นแบกอ้อย แบกได้ฮอดยี่สิบตันครับรถคันนี้ ส่วนพื้นเป็นพื้นไม้นะครับข้างบนพื้นบ่มีผุมีหยังครับผมกระทาสีซื่อๆครับผม แต่มันความสวยงามครับ คือรถคันนี้เป็นกระทะสิบเจ็ดนะครับผมเป็นยาง เรเดียนแบบบ่มียางในนะครับ คาซี่ก็เหมือนเดิมครับคันคาซี่ มีแป้วมีแมงคือตั้งเต็นท์เฮาบ่ซื้อเข้ามาครับผม เพราะว่ามันเรียกได้อยู่ครับผมเรียกเอาสภาพเดิมๆสภาพดีๆมาให้พี่น้องได้ ไปใส่ไปสอยกันครับผมท่านใดกำลังมองหารถตัวนี้อยู่เลื่อนเชิญนะครับพี่น้อง ซึ่งตัวผมเองก็ รอพี่น้อง มาเรียกซื้อเรียกหากันนะครับผม ส่วน สีหัวนี่เฮ็ดไม้นะครับ เฮ็ดไม้เฉพาะด้านนอกนะครับด้านในบ่ได้เฮ็ดนะครับผมเฮ็ดไม้เฉพาะด้านนอก สีเดิมเก่ามันกะจืดมันกะเชืดครับเพิ่นจอดส่วนมากเพิ่นจอดตากแดดมันเลยจืดเลยเชืดก็เลยเฮ็ดไม้เลยครับใส่กันกับกระบะนี่ครับกระบะนี่ก็เฮ็ดไม้ครับพี่น้อง ทางเฮานี่รับประกันการส้นให้รับประกันการแกะเครื่องให้ครับพี่น้อง รถคันนี้เป็น เอฟ ซี เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อย เครื่องร้อยเจ็ดสิบห้าแรงจดทะเบียนปีห้าหก ส่วนราคานั่นปอดอ้อยซ้อยนุ่มหน่อยเมืองขอนแก่นนั่นเปิดไว้อยู่ หกแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับพี่น้องท่านใดสนใจกำลังเรียกซื้อเรียกหากันครับผม โทรมาไว้ได้ไว้นะครับผมท่านใดกำลังหารถตัวนี้อยู่บ่ว่าสิเป็นอีซูบ่ว่าสิเป็นฮีโน่ของเฮามีหมดครับห้าเมตรหกสิบ หกเมตรหกสิบดำดิน มีหมดครับพี่น้องช่วงนี้ได้ซื้อรถเข้ามาหลายครับเพราะว่าเบิดฟ้าเบิดฝนแล้วพี่น้องก็เสียเอาไป เอ่อทุกมันทุกอ้อยหรือว่าทุก จิปาถะในครัวเรือนของพี่น้องทั้งหลายครับกำลังมองหารถ ไปใส่ไปสอยในกิจการในครัวเรือนของท่านครับท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาคือคันนี้บอกตรงๆเลยว่าเอาใจสายแบกครับเพราะว่าช่วงล่างอัดเข้าไปให้แน่นเลยครับผม เป็นรุ่นของมันคือเป็นรุ่นจิ้วดีอาร์นะครับผมคือสีนี่เห็นไหมเหมือนครับ สีสีใส่ยี่ห้อย่างดีเลยครับเป็นสีเอ่อยี่ห้อสปีดนะครับผมเป็นสีนอกสียุโรปครับท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา รับประกันการส้นรับประกันการแกะเครื่องให้ครับที่เฮ็ดสีใหม่นี่คือสีเจ้าของเก่าเพิ่นจอดตากฟ้าตากฝนตากแดด มันก็เลยเจิดเฉิดเมืองบางงามตาผมก็เลยเฮ็ดให้ไหม้ไปเลยครับพี่น้องครับรับแต่ว่ารับประกันการส้นรับประกันการแกะเครื่องให้นะครับผม ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา ส่วนราคานั่นปอดอ้อยซ้อยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นนั่นเปิดไว้อยู่หกแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา ความ ความยาวจากนี่ไปท้ายสุดคือหกเมตรไอ้โทษครับห้าเมตรหกสิบครับผม ส่วน คอกแป๊บปั๊บปลานี่ ผมขึ้นให้ไหมนะครับขึ้นไม่เลยครับพี่น้องไม่ได้ซื้อของเก่ามาใส่นะครับขึ้นไม่ ส่วนฉากท่านใดสิเอาไปแลนหนักๆหรือฉากนี่คือ เป็นฉากนาซีโตหนาครับ หัวท่องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาส่วนกระบะ ซึ่งตัวกับผมเองก็เป็นคน มักสวยงามครับก็เลยเฮ็ดให้พี่ให้น้องเลย เอาไปบ่ต้องเฮ็ดหยังอีกครับเอาไปเอาไปโอนอย่างเดียวครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาเต้นรถโชคสุรพงษ์ พิกัดบ้านหนองหญ้าแพทย์จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ส่วนคาซี่นั่นบ่มีหม่องบ่มีหม่องแป้วหม่องแม่งครับ หัวเดิมเครื่องนั้นครับรับประกันการส้นให้รับประกันการแกะเครื่องให้ครับผมเอาทวนอีกทีนึงครับผม รถคันนี้เป็น เอฟ ซี เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อย นี่เขาไปยังจังติดนี่ครับเป็นรุ่นของเขาครับผมซีรีส์ห้าร้อย จดทะเบียนปีห้าหก เครื่องแรงมาเนี่ยเอ้เครื่อง ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงครับผม เป็นรุ่น QDR นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา ส่วนความยาวนั่นยาวห้าเมตรหกสิบนะครับผม ซึ่งทางเขาได้ใส่ให้มัดครับเล่าข่างกันมอเตอร์ไซค์ใส่ให้พร้อมเรียบร้อยครับพี่น้องเอาไปกับมีแต่ไป โอนเป็นซื้อของพี่น้องแล้วก็แล่นได้เลยนะครับพี่น้องครับผม ส่วนท่านใดกำลังเขาติดตามผมอยู่หันก็ขอ กราบขอบพระคุณหรือว่า ขอกราบพี่น้องให้พี่น้องได้กดติดตามให้ผมเนี่ยแน่นิดนึงนะครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะได้กราบล่า เอฟ ซี หรือบอแมน เอฟ ซี เอาขอทวนราคาอีกทีหนึ่งครับผมราคา รถคันนี้ เป็น เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงจดทะเบียนปีห้าหกนะครับยาวห้าเมตรหกสิบนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา ราคานั้นผมเปิดไว้อยู่หกแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอกราบลาพี่น้องหรือ ทั่วไทย เอฟ ซี หรือบอแมน เอฟ ซี นะครับผมสวัสดีครับ